ครับ TRACTOR รุ่นเก่านะครับ สามารถเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้แล้วเพียงแค่ติดตั้งชุดน้ำมันเชื้อเพลิงของ บี ยี่สิบ นะฮะ สำหรับ TRACTOR ที่ซื้อก่อนเดือนสิงหาปีหกสามนะฮะ มาดูที่รุ่น รุ่น B นะครับ ราคาตัวปั๊ม เอ ซี ใช่ไหมครับ ห้องอะไร อยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ รุ่น L นะครับ แอล สามสอง แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ อยู่ที่ ห้าพัน บาท แล้วก็ รุ่น M เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู หกศูนย์ แปดห้าห้าห้า หกศูนย์เก้าห้า
พวกสร้างของ
ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ร้อยแปดอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับ ตัว ปั๊มนะฮะที่ จะต้องเปลี่ยนนะครับมีประเก็นกับปั๊มตัวนี้นะฮะ ก็มาสั่งได้ที่ศูนย์ kubota นะครับสามารถเติม บี ยี่สิบ ได้ ครับ <coughs> ก็บอกหมายเหตุนะฮะราคามีผลตั้งแต่หนึ่งพยหกสาม สอง ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่าบริการติดตั้ง สามกรณีชุดปั๊ม น้ำมันเชื้อเพลิง บี ยี่สิบ เนี่ยผ่านการติดตั้งจากตัวแทนผู้ แทนจำหน่ายนะครับรับประกัน หนึ่งปีหรือสิบสองเดือนหรือว่าถ้าเอาไปติดตั้งเองก็สามเดือนนับจากวันที่ติดตั้งนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับอุปกรณ์ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ก็มาซื้อน้ำมันเกียร์